สวัสดีครับพี่แจ๊คท่าพระอาทิตย์
อืม ขอตัดได้ไหม
ได้ครับ
แต่ถ้าตัดแล้วไม่ไม่แท้เนี่ยพี่ให้ห้าพันเหมือนเดิม
ห้าพันพี่ก็ใจดีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวน้อง
เฮ้ยไม่ช้ำไม่ช้ำ
แต่ว่าตัดไปพี่ไปพี่ไปพี่
พี่นะโอ้ยทองราคาแพงพี่ราคาขึ้นน่ะ
พลาสติกมันหนา
เชี่ยแม่งทุบเป็นกระท้อนเลย
มันได้จากไหนอ่ะ
พอดีเป็นของเก่าที่บ้านนะครับแต่ช่วงนี้พ่อพ่อไม่สบายครับ
ไม่สบายหนักเนี่ย
หนักมากๆครับพี่
ครั้งที่แล้วกูไปเล่นคอนเสิร์ตต่อพ่อมึงเล่นนานมากยังไม่ยอมลงบอกป่วยอ่ะ
อันนี้อันนี้ในเรื่องครับพี่ไม่ไม่
เออยังเห็นขึ้นอะไรไอรอนแมนมาอยู่
อันนี้อันนี้อันนี้ในเรื่องครับ
ฮะ
แจ๊ดไม่เอาสิ
มึงอยากได้เงินเท่าไหร่อ่ะ
สักห้าแสนได้ไหมครับ
มันมันไม่ใช่ราคานั้นนะเนี่ยห้าล้านได้เลยเนี่ย
โอ้ย ห้าล้านเลยเหรอพี่
ตั๊ก
ครับพี่
ไปเอาเงินหลังเคาน์เตอร์ให้น้องสิบล้าน
สิบเร็วพี่
ได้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 
โอ้ยพี่ใจดีพี่ผมแถมกระเพาะปลาพี่ด้วย
ไปฮะเก็บไปเลยเดี๋ยวมันเหนียวรถกูอีก
เช็คสิบล้านพี่
ก็คือหาตังค์มาไม่ได้นั่นแหละ แต่ก็มาพับบทแล้วเป็นเช็คไปเลยอ่ะเช็คสิบล้านน้อง
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากนะครับพี่
เออ โอ้ยหน้าตาไม่น่าพามาปล่อยเลยเนี่ย
ผมให้เขาเรียนมา
ไหน สงสัยจะเป็นพระเก่าโอ้น่าจะสมัยโบราณเลยเนี่ย
ทำไมคะพี่
เกศคล้อยคล้อยห้อยห้อยหน่อยฮะ
แต่อันนี้ผงผงจากสมัยนั้นเลย
ผงซักฟอก
ชัดป่ะพี่ช่วยเอาไฟส่องไหม
อ่าเดี๋ยวส่องส่องส่องไว้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวน้องน้องเปิดพี่ดูก่อนเปิดพี่ดูเกศตั้งสวยดิ
นั่นน่ะดิพี่
เออ ให้พี่จับเกศให้พี่จับเกศ